Good morning, ladies and gentlemen. We are the master student in Educational Administration at Naresuan University. Today, we are going to be talking about school administration according to the sufficiency economy philosophy. Let's enjoy the video.
กำลังจะไปที่ไหนกันคะให้
อุ๊บเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะไปดูเศรษฐกิจพอเพียงแต่ว่าเราจะยังไม่บอกนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหน รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เย้ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะมาศึกษาแนวทางการบริหารงานตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ
ค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ
โรงเรียนบ้านเข่งน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านเข็กน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เราอยู่กับท่านคณิษฐาพงศ์เกษตรกรรมนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเข็กน้อยค่ะ แล้วก็ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์นะคะ ที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่พวกเรานะคะ เรามามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ พวกเราอยากจะทราบว่าท่านมีแนวทางค่ะ เกี่ยวกับการบริหารงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรค่ะ อยากจะให้ท่านช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็จากการบริหารจัดการสถานศึกษานะคะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็คือเดิมต้องเกริ่นนำก่อนว่าโรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในการจะเป็นศูนย์เนี่ยหนึ่งผู้บริหารสองครูสามนักเรียนสี่ชุมชนนะคะที่จะต้องเข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนให้โรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาการบริหารจัดการให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในแนวทางการบริหารจัดการก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือว่าครูเนี่ยเขาเขาจะมีฐานความรู้ตรงนี้มาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้าที่ที่ผอ.จะมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่นี่เนี่ยคุณครูเขา ได้ดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วเดิมนะคะ ทีนี้เราจะมาสานต่อยังไงให้มันยั่งยืน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเนาะ เพราะว่าการที่เราจะเป็นศูนย์เนี่ยเราจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับหลาย
อืมค่ะ
ๆ โรงเรียนเข้ามาศึกษาดูงาน ก็คือณตอนนี้ที่ดำเนินงานนะคะ ก็คือเป็นการที่เราอะรักษาสภาพศูนย์การเรียนรู้เนี่ยให้ดำเนินงานต่อไป ซึ่งสำคัญเลยก็คือเริ่มตั้งแต่การบริหารจัดการของผอ.เนาะว่าจะขับเคลื่อนยังไงก็ของโรงเรียนเนี้ยก็จะเป็นการขับเคลื่อนโดยงานต่างๆที่ที่เราทำนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
คือโรงเรียนเราเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่เราอยู่บนโรงเรียนพื้นที่สูง
อืมใช่ค่ะ
เนาะอันนี้เราก็จะได้ขับเคลื่อนเกี่ยวกับทักษะอาชีพ มันก็ซึ่งจะโยงไปกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะแล้วก็โรงเรียนเราเนี่ยจะทำแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งโครงการที่สำคัญก็คือโครงการนี้ก็คือศาสตร์พระราชานี่เองนะคะที่
อืม
เรามาขับเคลื่อนในการบริหารจัดการในสถานศึกษาฐานในโครงการนะคะก็จะมีอยู่สิบเอ็ดฐานนะตอนนี้นะคะก็คือ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
ในในการที่เราจะขับเคลื่อนก็คือหนึ่งคุณครูต้องสอนโดยที่บูรณาการ
อืม
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปนะคะแต่ในการขับเคลื่อนของผอ.ก็คือขับเคลื่อนด้วยโครงการนะคะค่ะ
อืม ค่ะเป็นแนวทางที่ดีมากๆเลยนะคะที่พวกเราจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ในสายงานบริหารต่อไปค่ะแล้วก็พวกเราค่ะอยากทราบว่าที่โรงเรียนบ้านเข็กน้อยค่ะมีโมเดลในการบริหารงานโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้างคะอยากจะให้ท่านผอค่ะเล่าเกี่ยวกับโมเดลให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะโมเดลที่นำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษานะคะก็คือ บี เค เอส Model นะคะ
ค่ะ
B ก็คือ Best Plan แล้วก็ Best Team นะคะก็คือทั้งทีมงานที่ดีแล้วก็แผนงานที่ดีนะคะแล้วก็
อืม
K ก็คือ Knowledge ก็จะเป็น Knowledge Management นะคะกับ Knowledge Base นะคะก็เป็นการตัดสินใจแล้วก็การจัดการความรู้นะคะแล้วก็
อืม
S ก็คือ Sufficiency แล้วก็ Skill นะคะ Sufficiency ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
Skill ก็คือทั้งทางด้านภาษาด้านคุณภาพผู้เรียนนะคะแล้วก็เราเนี่ยนำทฤษฎีระบบมาใช้ในการบริหารจัดการในการดำเนินงานตามแนวคิดทฤษฎีนี้นะคะก็คือดูตั้งแต่ปัจจัยนำเข้าดูกระบวนการแล้วก็ดูผลลัพธ์นั่นเองนะคะก็คือ
อืม
success นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะและเราก็อยู่ในห้องนี้นะคะซึ่งเป็นห้องศาสตร์พระราชาโรงเรียนบ้านเข็กน้อยค่ะเราอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการนะคะเล่าที่มาที่ไปของห้องนี้ให้ฟังนะคะว่ามีประวัติและความเป็นมาอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะห้องนี้นะคะก็จะเป็นฐานการเรียนรู้หนึ่งนะคะที่บุคคลภายนอกหรือแม้กระทั่งนักเรียนในโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพราะว่าเป็นห้องที่รวมฐานการเรียนรู้ทุกฐานของโรงเรียนไว้ในห้องนี้ห้องเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการถอดบทเรียนหรือองค์ความรู้ต่างๆหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ภาพสรุปในโรงเรียนก็จะอยู่ห้องแห่งนี้นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ คุณครูนะคะ ผู้ที่ขับเคลื่อนนะคะ โครงการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คุณครูวิชัยทิมวงศ์นะคะ คุณครูโรงเรียนบ้านเข็กน้อยค่ะ ค่ะคุณครูคะทางโรงเรียนบ้านเข็กน้อยมีการจัดการเรียนการสอนนะคะ
ครับ
การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไปใช้ในชั้นเรียนอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอบอกนะครับว่าโรงเรียนบ้านเจียงน้อยนะครับเป็น เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทางท่านผู้อำนวยการก็เลยให้ให้คณะครูนะครับนำนำหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เข้าไปในเรียนการสอนนะครับเนาะในการ บูรณาการเกี่ยวกับ แต่ละวิชานะครับ แล้วก็ให้นักเรียนได้ได้เรียนรู้นะครับโรงเรียนก็จะมีการจัด ฐาน การเรียนรู้ตามหลักของ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้นักเรียนได้ศึกษาแต่ละฐานนะครับ
ค่ะ
เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ลดเวลาเรียนนะครับช่วงลดเวลากิจกรรมลดเวลาเรียนเราก็จะมีให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ฐานต่างๆที่โรงเรียนได้ทำนะครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก เลย
อืมค่ะแล้วจากการจัดกิจกรรมนะคะ การเรียนการสอนเนี่ยทางคุณครูคณะคุณครูเนี่ยค่ะมีการวัดผลประเมินผลอย่างไรคะว่านักเรียนเนี่ยได้นำความรู้หลักของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้อะค่ะในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับก็เราก็จะมีการประเมินนะครับโดยใช้แบบประเมินการสังเกตการสัมภาษณ์นักเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็ การดูว่านักเรียนได้นำหลักการของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรเราก็มาศึกษาดูแล้วก็ช่วยชี้แนะชี้นำไปเรื่อยๆเพื่อให้เด็กเนี่ยได้นำหลักการเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน
แล้วนอกจากนักเรียนแล้วท่านผู้บริหารค่ะท่านผู้อำนวยการนะคะ มีการส่งเสริมหรือสนับสนุนคุณครูนะคะ ให้นำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ไปใช้ในด้านไหนบ้างคะ
อ๋อก็ท่านผู้อำนวยการก็จะสนับสนุนเรื่องการการดำเนินชีวิตของครูเนาะเรื่องการ อยู่อย่างพอเพียงนะครับรู้จักใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าหรือดำรงชีวิตแบบมีหลักการ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ฐานนะคะการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านเข็กน้อยค่ะแล้วเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะน้องๆนักเรียนนะคะว่าได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องๆอยู่ชั้นมัธยมไหนคะ
มัธยมศึกษาตอนต้นค่ะปีที่หนึ่งค่ะ
อ๋อมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะคืออยากจะถามน้องๆว่าเราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะที่เป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ มีลดเวลาเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ชุมนุม
อ๋อ ก็คือแบบว่ามีช่วงเวลาลดเวลาเรียนใช่ไหมลูกในคาบลดเวลาเรียน
ค่ะ
แล้วคาบลดเวลาเรียนเนี่ยก็คือในหนึ่งสัปดาห์นี้เราเรียนกันกี่ชั่วโมงคะ
สี่ชั่วโมงค่ะ
สี่ชั่วโมงเลยโอ้โหสุดยอดมากแล้วมีวันไหนบ้างลูก
ค่ะ มีวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ค่ะ
มีวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ใช่ไหมคะอ๋อแล้วข้อนี้เนี่ยในช่วงคาบลดเวลาเรียนเนี่ยหนูได้มีการทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ฝึกทดลองแล้วก็ทำอันนี้ด้วยค่ะ ทำพวงกุญแจแล้วก็ต่างหู
อ๋ออันนี้คือหนูคิดมาเองไหมลูกว่าเอ๊ะเราอยากจะได้ลายแบบนี้สีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือแบบนักเรียนก็เป็นคนคิดขึ้นมาเองใช่ไหมคะว่าอุ้ยเราอยากจะเอาสีนี้มาผสมกับสีนี้แล้วตรงนี้ล่ะคะที่เป็นผ้าผ้าอย่างนี้คือมาจากที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ชิ้นส่วนของชุดม้งค่ะ
ชิ้นส่วนของชุดม้งอ๋อแล้วที่บ้านหนูมีไหมลูกที่เป็นแบบว่าเออเป็นผ้าปักแบบนี้
มีค่ะ
พอหลังจากที่เราแบบว่าทำกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ความสามารถที่แบบเราจะได้ทำแบบนี้แล้วก็เอาไปขายในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทนของชุมชนนะคะ ก็คือคุณป้าอะไรนะคะ ขออนุญาตแนะนำคุณป้าอนุรักษ์นะคะ
คุณป้าอนุรักษ์ค่ะ
ก็คือ เอ่อมีลูกมีหลานเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขกน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ใช่คือหนูอยากจะทราบเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่คิดว่าชุมชนมีส่วนร่วมกับโรงเรียนนะคะ
ก็มีส่วนร่วมว่าปักผ้ามาให้เป็นกิจกรรมของโรงเรียนให้เด็กๆใส่ชุดชาวเขามา
ซึ่งผ้าตัวนี้ก็คือเอ่อชุมชนเป็นคนที่ปักเอง
ปัก ใช่ค่ะปักเองค่ะ
อืม แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ที่นอกจากเป็นผ้าแล้ว
ก็มีหลายๆอย่างแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นของประเพณีชาวเขา
อ๋อก็คือเป็นจุดเด่นเลยเป็นจุดเด่น
อ่า ใช่ค่ะจุดเด่นค่ะชุดม้งนี่จะเป็นจุดเด่นของชาวเขาเลยค่ะ
คือชุมชนก็จะมีการปักผ้าเพื่อที่จะจำหน่ายจะขายในช่วงเทศกาลใช่ไหมคะเหมือนทราบมาว่าจะมีเทศกาลปีใหม่ม้ง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้จากการที่เดินสำรวจโรงเรียนมาก็จะมีบูธหนึ่งบูธที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปักผ้าเหมือนกันว่า
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยมีการเอาผ้าจากชุมชนเนี่ยเข้ามาประดิษฐ์
ค่ะ
เพิ่มเติมตรงนี้นะคะแล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่าได้ได้รับความรู้อะไรจากโรงเรียนไปปรับใช้ในเอ่อในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงบ้าง
เพราะว่าประเพณีก็ปักอยู่แล้วของโรงเรียนเขาก็ว่าให้ปรับเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นของโรงเรียนจะเป็นชุดเป็นของโรงเรียนด้วย อ่าก็เลยปักเป็นชุดของโรงเรียนว่าวันนี้ไปโรงเรียนใส่ชุดประประจำเผ่า
อืม อ๋อมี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 วันที่ต้องใส่ชุดประจำเผ่าด้วย
อ่า
และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่กลุ่มของพวกเราได้รับจากการลงพื้นที่ ณ โรงเรียนบ้านเข็กน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ พวกเราได้เห็นถึงกระบวนการคิด กระบวนการวางแผนของผู้บริหารสถานศึกษา ได้เห็นถึงกระบวนการทำงานบางส่วนของคุณครูผู้รับผิดชอบโครงการ รวมถึงได้เห็นในสายสัมพันธ์อันสวยงามระหว่างชุมชนและโรงเรียน ผ่านเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับ ที่เป็นมากกว่าแค่สิ่งสวยงาม แต่ยังเป็นถึงสิ่งที่สะท้อนวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของพวกเขา